นี่ครับมณีแดงครับ จัดสมสองแม่นี้ กำลังนะครับกำลังไข่ครับ นี่เอาไว้เล่นไต้หวันนะครับเอาไว้เล่นที่ไต้หวัน ไม่ใช่แม่เบอร์หนึ่งนะครับนี่เป็นแม่เบอร์สองครับ นี่เป็นสายักษ์มังกรดำครับ แม่นี้ครับนั่นเป็นเทาพิฆาตจอมโหดครับ แม่บนนะครับ นี่เป็นเจ้ามณีแดงของพี่หยงนะครับพม่าไต้หวันนะครับ ลอยสามกิโลห้าสามกิโลแปดครับ นี่ครับแม่นี่เป็นแม่ใหญ่นะครับนี่ครับ รูปร้อยนะครับ หนึ่งล็อกผสม <coughs> นี่เป็น อีกที่หนึ่งครับ <coughs> ตัวนี้ใช้รีดน้ำเชื้อนะครับนี่ครับ เขาพิฆาตแม่ยักษ์ครับ ของพี่นาฏนะครับนี่ครับ เป็นไก่ใหญ่ของไต้หวันนะครับ นี่เทาพิฆาตนี่อายุมันห้าหกปีแล้วครับผมรีดน้ำเชื้อผสมครับ จ่ายลูกเก่งครับเบอร์แข้งดุบ้าไก่ครับ บ้าตีครับ นี่ อีกตัวครับ นี่เป็นเจ้าบอดพี่นาฏครับ มาไต้หวันอีดุนครับไก่เบอร์แข้งโคตรๆครับตัวนี้ คนที่รู้จัก พี่นาฏจะรู้จักดีครับ ไม่ดีไม่เล่นครับพี่คนนี้ครับ ไก่ต้องเบอร์แข้งตุมตามครับ นี่ครับ เจ้าบอดเจ้าเสียเตี้ยของผมครับ นี่ครับ กำลังผสมแม่เบอร์หนึ่งครับ อันนี้ครับ นี่ครับ นี่นะครับแม่เบอร์หนึ่งผมครับ สองตัวนี้ครับ เป็นบิ๊กจอร์จจอมโหดครับ ในไต้หวันครับนำไข่กลับ เมื่อกี้นี้ผสมกับมณีแดงครับสองแม่นี้ครับ นำไข่กลับไปแล้วนะครับเก้าใบครับ รอติดตามที่ไทยครับ ออกหรือยังไงไม่รู้ครับ นี่ครับ ของเดือนกุมภานะครับนี่ครับ นำเข้าครับ สองเมียนี้เป็นแม่เบอร์หนึ่งของผมนะครับ ตัวผู้วิ่ง เตะสู้คอไม่ได้วิ่ง พวกนี้ครับแทง อย่างแทงครับ เป็น สายลักของท่านโตเซียงชุนนะครับ สายบิ๊กจอร์ดครับเป็นลูกบิ๊กจอร์ดแม่จอมโหดผมนะครับตัวนี้ครับ แม่เบอร์หนึ่งครับและจอมโหดตายครับ ดูหน้าตาเขาครับ สองตัวครับ ห่วงมากครับชุดนี้ เล็กตัวครับนี่ครับ นี่เป็นแม่ของพี่หยงครับแม่เยียครับ ที่เอาไข่กลับนะครับเป็นสามแม่นี้ครับ บวกมณีแดงครับ วันนั้นเป็นไก่หนุ่มดาวรุ่งผมครับ แต่มีตำหนิครับตอนนี้ อกเป็นประหลวดเก็บมาพักไว้ก่อนครับ นี่ครับแม่เยียพี่หยงนะครับ นำกลับไทยนะครับ นี่ครับยังมีอีกล็อกผสมผมวันนี้ฝนตกครับ นี่ครับ นี่เป็นแม่สายจากมังกรดำนะครับ นี่ครับ สองแม่นี่ผสมกับพี่ไอ้หวายครับไอ้หวายของพี่นาฏเป็นพม่าไต้หวันง่อนครับ นะครับ นี้กำลังผสมนะครับ แม่แม่จะเป็นพม่าไต้หวันง่อนไอ้ตัวผู้นี่ครับ ไอ้หวายครับ ครบเครื่องครับตัวนี้ เป็นไก่ถอดคอตีทางพม่าโดยตรงนะครับไก่ใหญ่นะครับร้อยสามกิโลห้านะครับ ตัวผู้นะครับไม่เล็กครับ นี่เป็นลอกผสมอีกลอกหนึ่งครับ ตอนนี้จับผสมอย่างเดียวครับ นี่ชุดครับ นี่เป็นไก่ลองบอลไทยหนานนะครับนี่ครับไอ้เจ้าเขียวครับ จัดแม่พันธุ์เข้าผสมครับลูกนั้นครับตอนเป็นลูกพัฒนาของผมชุดนี้ครับไก่หนุ่มดาวรุ่งครับกำลังเก่งครับ นี่อีกตัวครับ คอกผู้นี่ตัวผู้นี่ลองแล้วนะครับตีมีหักตลอดครับตัวนี้ ตัวผู้เขาครับ อัปเดตให้ชมครับ